สวัสดีครับ แต่วันที่สิบเอ็ดอ่ะพ่อเขาก็รู้ว่างานมหาลัย งานมหาลัยนี่สิเป็น สิเป็นงาน ลักษณะใด พอดีอาจารย์ประสานมากับทางอัพ แล้วก็ลูกก็ได้เข้าไปร่วมจักชั่วโมงสองชั่วโมงอยู่ แล้วก็วันที่ตอนนี้บอกล่วงหน้าไว้ก่อนนะพี่น้องได้ลางานอีก วันที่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  วันที่สิบสอง สิบสองธันวาสิบสองธันวา อ่าเป็นงานแถลงข่าว ของโมโน ก็พี่น้องผู้ ได้ได้ไปแน่ปีของหันครับปีนี้ก็ อาจจะได้ไปคือเก่าครับ เดินพรมแดงที่เดินพรมแดงแถลงข่าวที่โมโน ครับ พอดีทั้ง คุณแดงทางคุณออบ ทางพี่พจน์ ขอคิวมา ว่า เชิญพ่อเชิญแม่เชิญลูก เพราะว่าก็จะมีภาพยนตร์หรือละครเรื่องใหม่ประมาณนี้ละ พี่น้องก็อย่าลืมไป ให้กำลังใจ สร้างสีสัน นำกันเด้อพี่น้องเด้อไปละไปหลายก็ปีของงานเด้อปีวันปีใหม่บ้านเฮาไปบ่หลาย อีสานตุซี่อ่ะ ปีนี้บ้านเฮาต้องไปให้หลาย เมื่อวันที่สิบพ่อก็สิบเอ็ด สิบเอ็ดพ่อกับแม่น่าจะอยู่เพชรบูรณ์บ่ อยู่เพชรบูรณ์ เพชรบูรณ์จากนั้นวันที่จากเล่นจากเพชรบูรณ์แล้วก็ตีรถมาโมโน เสร็จจากโมโนแล้วก็จะตีรถไปวังสะพุงต่อ แต่ตอนจากโมโนไปวังสะพุงนี่ก็ ใส่เวลาโดนพอสมควรพี่น้อง เพราะว่าไก่อยู่ ขนาดจะประมาณเจ็ดชั่วโมง แต่ก็ในเมื่อ ผู้ใหญ่ให้โอกาส ผู้ใหญ่ให้โอกาสผู้ใหญ่ อ่าถึงกับอ่าเรียนเชิญแล้วเราเราก็ไม่อยากปฏิเสธเนาะ เพราะว่าโอกาสมีโอกาสแล้วเขาก็บ่อยาก ปฏิเสธโอกาส บ่อยากผ่านโอกาส ในเมื่อผู้ใหญ่ให้ความเมตตาให้ความสำคัญแล้ว แต่ สิไปถึงวังสะพุงก็จะประมาณ ช่วงล่ำพอดีละมั้งช่วงคอนเสิร์ตก็น่าจะ พอท่าน ว่าตามที่จับเบิ้ง จี พี เอส แล้วก็ กะกะเบิ้งระยะเวลาแล้วสำหรับมื้อวันที่สิบสองธันวานะครับ สิบสองธันวา ครับ แล้วก็วันที่หนึ่ง คำหน้าคำหลังที่พ่อก็ได้ คือได้คือได้ยังว่า <laughs> วันที่หนึ่งก็จะเป็นงาน อ่าก็ งานเนี่ย ความจำพ่อแม่ ก็จะมีลูกท็อปเต้าพี่เต้าน้อง ไปรับเข็มพระราชทานจากพระเจ้าหลานเธอ กะสถานที่กะชัดเจนแล้วแต่ว่าพ่อลืม สภากาชาดไทยนี่แหละพี่น้องสภากาชาดไทย อันนี้หนึ่งธันวา แล้วก็วันที่สามก็ไปร่วมกับกิจกรรมของสภากาชาดเหมือนเดิมก็ ไปร่วมร้องเพลงกับพี่เต๋า งานนี้ก็น่าจะอยู่บนโรงแรมเหมือนเดิมอ่าเหมือน เพราะมันอยู่ในสวนลุ่มในพี่น้องทั้งโรงแรม เดี๋ยวติดโพสไปเป็นระยะระยะแล้วพี่น้องพี่น้องจะติดตามข่าว บางเทื่อบางที่มันลัดหน้าลัดหลัง ช่องแปดเห็นว่าท่านว่าเนี่ยพี่น้อง กำหนดการที่มันบอกไว้ก็คือธันวาจากออนแอร์ ครับ โอ้ยน้อง ออกโลเตเตลาสารภาพมาสา สิยกโทษให้คนหนึ่งให้คนหนึ่ง ขอแจ้งในเพจอีกนะครับเดี๋ยวจะแจ้งในเพจอีกรอบหนึ่งครับอันนี้คือพ่ออ่าเล่าให้พี่น้องฟังเล่าพี่น้องฟังพ่อคร่าวๆก่อนว่าเดือนนี้ไปไสแน่เดือนหน้าไปไสแน่เดือนนี้มือนี้มืออื่นอ่าอันนี้ไม่เกี่ยวกับงานวงเนาะไม่เกี่ยวกับงานวง วันนี้มืออื่นก็คืออยู่โรงแรมร้อยเอ็ดโฮเทล วันที่เก้าก็จะมีการไลฟ์อยู่ที่สตูของดีคุณพัฒน์ ครับแล้วก็วันที่สิบเอ็ดก็จะมีการไปไลฟ์ที่ ครับ เอาพ่อส่งเบอร์เขาให้เบอร์แม่ให้เขาแล้ว อ่า ถึงหรือยังอะคะ อ่าขึ้นไปแล้วเหรอคะ อ่าเดี๋ยวงั้นจะได้โทรบอกเขาโทรหาแม่ตอนนี้ อ่า เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่น้อง เดี๋ยวแม่กับลูกฮอดร้อยเอ็ดแล้ว เดี๋ยวประสานงานให้เพิ่นก่อน ประสานงานให้เพิ่นก่อน โอ้ ครับหน่วยแม่กับน้องถึงแล้วนะครับ พ่อพ่อพ่อให้เบอร์พ่อทิ้งเบอร์ไปในไลน์เบอร์แม่ครับผมครับ อีกหกสิบแปดกิโลเย่ใกล้แล้ว <laughs> คนภายนอกเข้าไม่ได้แต่ รอพบน้องได้ด้านหน้าครับเพราะเป็น งานอบรมอ๋อ เจ้าหน้าที่โครงการอ๋อ เดินทางปลอดภัย ลูกหายป่วยหมดเคราะห์หมดโศก งานไหลมาเทมามีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะสาธุ เดี๋ยวก็มีสาเมษาเมษาก็จะมีการเปิดกล้องละครช่องวันเรื่องใหม่นั่นก็คือสงครามหมอลำ ซึ่ง อ่า ผู้เขียนบท ผู้เขียนบท ผู้สร้างก็ขอพ่อ เป็นเป็นหลักแล้วก็สำหรับลูกชายทั้งสองเต้าพี่เต้าน้อง ก็อยากได้คิวให้เยอะที่สุดนั่นแหละแต่พ่อก็จะดูคิวว่าวันไหนสู้สามารถไปถ่าย ไปถ่ายได้ด้วยก็จะแย่งคิวไปทางผู้ผู้เขียนบทผู้ ผู้กำกับ พอ ต้อยมาคออยู่ที่หน้างานแล้วค่ะ แม่ต้อยกทม อ่ะตอนนี้แม่น่าจะเอากระบะไปหรือเปล่าไม่รู้ ถ้าไม่กระบะก็จะเป็น บี เอ็ม มันบอกว่าถึงโรงแรมแล้วแม่เข้าห้องน้ำอยู่ ตอนนี้ก็จะพาลูกขึ้นไปแต่งหน้าทำผม ที่ห้องเพราะว่าทางอ่าหน่วยงาน เปิดห้องไว้แม่กับลูกเพื่อได้แต่งหน้าทำผม พักผ่อน เดี๋ยวพ่อจะบอก บอกแม่กับลูกๆไว้ว่า มีพี่น้องเราไปรอ ให้กำลังใจที่ อ่า โรงแรมหลังจากที่ทีมไฟระเบียบจัดการเอกไฟเซียนสีอลังการมากครับ ครับอันนี้ก็ตอนนี้คือขาดบุคลากรอยู่ถ้าถ้าหากว่ามีบุคลากรหลายก็นี่ไฟที่จัดเต็มก็นี่พี่น้องเพราะว่าคือทุกอย่างตอนนี้มันขึ้นอยู่กับแรงงาน แรงงานคือตอนนี้ก็บ่รู้ว่าเป็นอย่างหนังคนไทยเฮาคือ เลือกงานกับบ่ชัก จังว่าหากว่ามีสามารถรับงานคนงานต่างด้าวได้เนี่ย คนงานสิหลายโพดมันต่อเดี๋ยวนี้คือ สั่งเวทีปกติสมัยก่อนนะ สมัยก่อนนะคือแผนกละสิบคนเนี่ยสิบสองคนสิบสามคนสิบสี่คนเนี่ยงานมันเร็ว สมมติตอนนี้เหลือแผนกละสี่ห้าหกคน แล้วที่นี่ก็ อ่าที่แรกก็อยากให้เพิ่นแบบว่ารวบเลยคืออยากก็สิได้ราย รายได้หลายนะ แต่เขาเจ้าก็ว่ากำลังเขาเจ้าบ่ถึง เฮ็ดเวทีแล้วคือใจเราว่าอยากเฮ็ดเวทีแล้วให้ปูกระดานน้ำปูกระดานน้ำเรา อ่าคือให้ขึ้นฉากขึ้นหยังน้ำจังเสีย คือวันหนึ่งรายได้พันกว่าบาทเนี่ยมันมันหายากก็ดีเนาะ อ่ารายได้พันกว่าบาทเฮ็ดงานบ่กี่ชั่วโมง แต่บัดนี้เขาเจ้าว่ากำลังเขาเจ้าบ่ถึง วันนี้ก็เลยจำเป็นต้องว่าต้องหา คนจำประจำแผนกไปแผนกมั่น ฉะนั้นผู้ใด มีลูกมีหลาน มีพี่มีน้องมีลูกมีผัว ครับอยากมีรายได้ นอกจากเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้ว อยากมีรายได้ ครับกะมาสมัครกันได้เด้อพี่น้องเด้อ มาสมัครกันได้นะครับผม อ่าโฟมอ่าเลือกเอาแผนกเดียว อ่าสมมติว่าเฮ็ดแต่โครงสร้างเวทีเอาก็รับไป อ่าจากชั่วโมงละห้าร้อย ก็คือติดตั้งอยู่ประมาณ คือคือแต่ละแผนกมันบ่โดนเพียงแต่ว่ากว่าจะเสร็จเป็นเวทีมันก็ใช้เวลาอยู่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ ครับ ถึงแล้วครับ ครับ ครับผม การอ่าบ่รู้ว่าเขาอบรมอยู่ตึกใดถามว่าเขาเจ้าอบอบรมโครงการอยู่ตึกใดถามว่ามันประมาณนั้น ครับครับ ครับ ฮอดใส่บุญเหรอว่าหันก็ได้ พอบอกฮอดใส่แล้วบุ <laughs> พอพอบอกฮอดใส่แล้ววะ สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนที่เข้ามาใหม่ พอบอกฮอดใส่ฮอดเอาเรื่องนี้อย่างนะ ฮอดรับคนงาน <laughs> เฮ้ยบอกอะไรเออเลยแล้ว <laughs> นั่นแหละตอนนี้คือมันมันขาดคนงาน คือคันคนงานหลายเนี่ยคือเขาสามารถว่านั่งร้านเขาจัดได้เต็ม นี่กับคำซุมืออยู่ ไก่กับคำไก่กับคำ เพราะว่ามันขาดแรงงาน อ่าผู้สิเฮ็ดงานหลายแผนกครับบ่ไหวจังซี้ แต่คันผู้แข็งแรงก็เจ้าก็รับอยู่สองแผนก อ่ารับ ตั้งโครงสร้างเวทีแล้วปุ๊บ อ่าอาจจะมาย่อแม่ย่อแป้นต่ออ่า ย่อแป้นต่อสองแผนกร่วมกัน สองแผนกครับคำว่าร่วมกันคือหมายถึงว่าใหญ่ใหญ่แป้นเพราะว่าเขามีเค้นเค้นยกลงจากรถแล้วมาวางไว้บนเวทีเขาก็แค่ว่าเอาจับเอายุกกล่องไปย้ายตามสั้นตามสั้น นั่นแหละ คือคือกับมันหลายคนมันก็เสียง่ายเอาอันนี้ซะว่าทำสองแผนกก็คือพันหนึ่งแล้วอ่า พันหนึ่งแล้ว เอาสิเฮ็ดประดับฉากต่อหลังจากปรุงแป้นแล้ว อ่า ตอนเสร็จมันเรียนสามกับนางลานบ่ได้ว่านางลานกับเวทีเสียไปพร้อมกัน อ่ามาว่าเฮ็ดฉาก ก็คือ พ่อ หลังจาก อ่า ย้ายแป้นตั้งโครงสร้างย้ายแป้นแล้วก็มาติดฉากอีกก็ไปพันพันสามแล้วบัดนี้ พันสามแล้ว ว่าฉากนี่มันก็บ่บ่ได้ยากฉากนี่ก็แค่จับไปแปะ ปุ้งผู้มัดลวดก็มัดผู้ไปเยินก็เยิน ประมาณนี้นะครับ คือ คือว่าแต่บ่ขี้คร้าน รายได้กับหมอลำนี่ก็โอ้ ก็บ่ต่ำก็บ่น้อยหน้าผู้จบปริญญาตรีปริญญาโทได้พี่น้อง ว่าแต่ขยัน หลังโควิดหลายๆคน สุขภาพไม่แข็งแรงขนาดซีเมนต์แม้แต่ตัวเขาเองคือกัน ตอนนี้เดี๋ยวนะครับเปลี่ยนกันไข่ ผู้หนึ่งไข่เศร้าผู้หนึ่งเป็นต้อเนี่ยมันเป็นหวัดนะพี่น้องเนาะ หวัดมันนั่งรถคันเดียวกัน มันก็ติดต่อกันได้ มือเศร้าน้องครับ อ๋อมาเศร้าน้องขับรถหนึ่งคุณแม่นั่งเอารถ มันเอารถเพิ่นมาติ บอกว่าเนี่ยคุยกับแม่ว่าเอารถคันใดมา แต่ว่าเด็กน้อยอยู่นี่ครับโอ้รายได้หลายเด้อเฉพาะเฉพาะค่ายกลัง เฉพาะค่ายกลังคือแบบว่าพวกรับจ้างยกลังอ่ะพวกซีเกมเนี่ยกลุ่มซีเกมสิมีสี่คน ก็สิบคน <coughs> สิบไม่เกินสิบสอง